โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านไม้แดงนะฮะ ไม้แดงไม้ประดู่ชัว พื้นนะครับ ไม้สวยครับ ไม้แผ่นใหญ่ ยังไม่ลงตะปูเยอะนะครับ เนี่ยก็จะมีรอยต่อตรงนี้หน่อยนะเนี่ย เป็นไม้โบราณชัวร์นี่รอยต่อมันสองต่อนะฮะสองต่อ ก็ถือว่าไม้สวยอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้า เจ็ดสิบอะไร นี่ครับดูไม้ดูพื้นจะได้ที่ไม้พื้นครับไม้พื้นนี่สวยมาก แล้วก็จะเป็น ข้างล่างเป็นเสาปูน นะเนี่ยไม้ที่ ตีตีกั้นฮะไม้ฝาไม้ฝาก็จะประมาณนี้ไม้ฝาก็ใช้ได้ครับ ไม้ฝาวงกบ ไม้ฝาวงกบ อ่าแล้วก็เขาเรียกอะไรเนี่ยจันทัน ไม้ยังสวยอยู่ครับ เนี่ย เนี่ยครับ นะ มีรอยต่ออยู่นิดหน่อย เนี่ยไม้ฝา จะให้ดูให้ละเอียดเลยนะครับ สำหรับราคา สองหมื่นสามพัน คุ้มไหมเสาก็สิบสองเหลี่ยมฮะเป็นเสาสิบสองเหลี่ยม ให้ละเอียด วงกบหน้าต่างเป็นบ้านโบราณครับ ก็ถือว่าไม้สวยอยู่นะครับทั้งเสาบ้านทั้งอะไร นี่ครับ บันได จะเป็นเสาปูนฮะเสาปูนสิบสองต้นเลยเสาปูนก็ยังใหม่อยู่นะครับ เนี่ยเสาปูนน่าจะมีรอยต่อตรงนี้ เสาปูนก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองต้นนะฮะ นี่ไม้ข้างด้านล่างครับ ไม้ด้านล่าง ผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ดูไม้ด้านล่างก็คุณภาพอยู่ เสาปูนนี่ยังไม่ร้าวครับ เสาปูนนี่ใช้ได้เลย ยังใหม่ อ่าเนี่ย นี่ไม้ทางด้านล่าง นี่เสาปูน ยังถมไม่หมดเลยครับ นี่ไม้ทางด้านล่างนะฮะ ยังใช้ได้นะ โอเคไหมครับ เยอะถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ดูด้านข้าง บ้านหลังนี้ก็เนี่ย มีประมาณสักห้าสิบตารางเมตรได้นะครับ ในราคาที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ ต่อรองกันได้ฮะ เสาปูนก็ยังใช้ได้อยู่ สังกะสีอะไรก็ใช้ได้ครับ อ่า ผมมารีวิวให้ชัดเจนเลยวันนี้ครับ สอบถามได้ตั้งอยู่ที่บ้านศรีนวลนะครับ ก็ อ่า หนทาง